เริ่มตกมาแล้วครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวคูต้า มือสองครับที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามร้านเราเปิดบริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ รถเกี่ยวคูต้ารถไถคูต้าครับสวยพร้อมใช้ทุกคัน สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเปิดทุกวัน รถให้เลือกมากมายหลากหลายรายการครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้าครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ภาพสวยๆครับ มาชมบรรยากาศฝนตกที่ซับโพไพรแทรคเตอร์ครับ